กรมราชทัณฑ์ออกแถลงการณ์กรณีจับกำนันนกตัวปลอม วันที่ สิบแปด กันยายน นายอายุธ สินธนพันธ์ อธิการบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า จากกรณีที่กระแสโซเชียลวิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่ากำนันนกที่ถูกจับไม่ใช่ตัวจริง ทำให้เกรงว่าจะมีการจับตัวปลอมไป โดยล่าสุดนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า วันจันทร์จะยื่นหนังสือถึงรมว.ยุติธรรม เพื่อให้ตรวจสอบลายนิ้วมือสิบนิ้วว่ากำนันนกที่ตกเป็นผู้ต้องหาค้าสารวัตรแบงค์ที่ถูกควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นคนเดียวกันจริงหรือไม่ นายอายุธกล่าวว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับการยืนยันจากนายณัฐธีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในกรณีดังกล่าวแล้วแจ้งว่าทางเรือนจำได้รับตัวนายประวีณจันทร์คล้ายฐานความผิดเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกหก ซึ่งในวันดังกล่าวกองบังคับการปราบปรามเป็นผู้นำตัวนายประวีณขึ้นศาลอาญารัชดาเพื่อยื่นฝากขังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ประจำศาลจะตรวจสอบข้อมูลบุคคลจากหมายขังที่ศาลออกตรวจสอบลายนิ้วมือที่ตรงกันเรียบร้อยแล้วจึงรับตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพและได้ตรวจสอบตำหนิรูปพรรณโดยการบันทึกลายนิ้วมือถูกต้องครบถ้วนตรงกันตั้งแต่ที่ศาลถึงเรือนจำโดยขณะนี้นายประวีณอยู่ระหว่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และจะเข้าสู่กระบวนการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังต่อไประหว่างที่นายประวีณถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำสามารถพบทนายได้ทุกวันและเยี่ยมญาติผ่านระบบไลน์ตามระเบียบที่เรือนจำได้กำหนดไว้ซึ่งที่ผ่านมามีภรรยาและบุตรเข้าเยี่ยมรวมถึงความเป็นอยู่สามารถรับประทานอาหารของทางเรือนจำได้ตามปกตินายอายุธกล่าวปิดท้ายว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้รับตัวและตรวจสอบลายนิ้วมือรูปพรรณต่างๆของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกควบคุมไว้ภายในเรือนจำแล้วจึงขอยืนยันว่าก่อนรับตัวนายประวีณจันทร์คล้ายเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ตรวจสอบหมายขังระหว่างสอบสวนไปส่งตัวและรับรองลายพิมพ์นิ้วมือของศาลอาญาซึ่งตรงกับรายงานทะเบียนราษฎร์จากฐานข้อมูลการทะเบียนสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยระบุข้อมูลผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย